ค่ะ คนไข้นะคะมีอาการปวดบริเวณข้อศอกนะคะ แล้วก็ปวดร้าวลงไปจนถึงบริเวณเกือบข้อมือค่ะ วันนี้นะคะจะมากระตุ้นไฟลดอาการปวดนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวกระตุ้นไฟหรือว่าเรียกว่าขึ้นตัว EMS เราจะติดลงไปแบบนี้เลย จากนั้นกดปุ่ม ค้างไว้นิดนึงปุ๊บ พอตัวเลขขึ้นใช่ไหมคะ ให้เรากดตัวนี้ลูกศรขึ้น จะมีไฟเริ่มเข้า เริ่มรู้สึกมีกระแสไฟเข้ายังคะ
รู้สึกเลยค่ะ
รู้สึกแล้วนะคะ อันนี้เราปรับความแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามที่คนไข้ทนไหวนะคะ จะสังเกตนะคะ จะมีการกระตุก แรงไปไหมคะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ อย่างนี้ล่ะคะ แรงไปไหม
พอ
ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะสามารถกระตุ้นได้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีได้เลยค่ะ